สวัสดีครับ พบกับ Newsmania อีกครั้งหนึงนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงประเด็นที่ต้องบอกว่ามีคนพูดถึงเยอะจะมองว่าเป็นประเด็นร้อนฉ่าไหมก็น่าจะประมาณนั้น แต่บางคนก็อาจจะรู้จักหรือไม่รู้จักก็ได้ก็คือเรื่องของคนคนนี้ครับนุ้ยลาวอินเตอร์หรือในเพจ Facebook เขาเขียนชื่อไว้เขามีเพจว่านุ้ยอินเตอร์เขาขายหมูแดดเดียวในไทยย้ำนะครับว่าในไทยประเด็นก็เลยเคยมีการพูดถึงเรื่องนี้แล้วว่านุ้ยลาวอินเตอร์เนี่ย หรืออะไรก็ตามขายเนี่ยขายถูกต้องหรือเปล่าแบบนี้มันแย่งอาชีพคนไทยใช่หรือไม่แล้วเรื่องนี้ก็ยังไม่ได้มีการอธิบายอะไรแต่อย่างใด ในเพจ Facebook ของนุ้ยอินเตอร์เนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะยังไม่เคยอธิบายแล้วก็ยังไม่มีหน่วยงานใดออกมาเคลื่อนไหวหรือไปตรวจสอบจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่ามีคนสงสัยเธอน่าจะชี้แจงสักนิดนึงหรือเอาหลักฐานมายืนยันก็ได้ว่าเธอเนี่ยแย่งอาชีพคนไทยหรือไม่เพราะว่ามาค้าขายอย่างเงี้ยทำไม่ได้ถ้ามาแบบเป็นแรงงานต่างด้าวนะครับก็คือเป็นได้แค่ลูกจ้างถ้ามาค้าขายอย่างเงี้ยต้องไปขออนุญาตไปเหมือนกับว่ามาประกอบธุรกิจอะไรประมาณนี้ซึ่งผมไม่รู้เหมือนกันว่าเธอเคยชี้แจงหรือเปล่าแต่เท่าที่ดูมีที่คนโพสอะไรต่างๆเหมือนจะยังไม่ตามนี้แล้วก็เธอทำมานานก็เธอเคยพูดในลักษณะประมาณว่าเธอเคยโดนดูถูกแต่ว่าเธอก็สู้แต่ว่าท้ายสุดดราม่าล่าสุดเนี่ยนะครับก็คือลักษณะว่า เรื่องราวน่าจะประมาณว่าเธอเนี่ยจะเปิดคอร์สขายก็คือสอนวิธีทำหมูแดดเดียวแล้วเธอก็โพสต์ว่าถ้าคนไม่มีเงินแล้วอยากจะเรียนนะไม่ต้องทักมาเพราะว่าคนที่จะกินหมูแดดเดียวเรื่องนี้ต้องเป็นคนที่มีรายได้ 30,000 ถึง 1 ล้าน <laughs> ประมาณนี้นะครับโดยรวมๆอาจจะมีคลาดเคลื่อนบ้างแต่ว่าโดยรวมแล้วก็คือเธอก็บอกว่าถ้าไม่มีเงินไม่ต้องทักมานะถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าทักมาแล้วก็คงจะไม่มีเงินจ่ายค่าคอร์สอะไรประมาณนี้หรือไม่ทำให้คนหลายคนโดยเฉพาะฝั่งไทยนะครับฝั่งไทยด้วยฝั่งลาวด้วยก็ไม่เห็นด้วยกับคำพูดของเธอเหมือนกับว่าเธอดูถูกคนจน มีนัยยะประมาณนี้ทั้งที่เธอก็เคยเป็นรากหญ้ามาก่อนเคยจนมาก่อนเธอก็เป็นลูกจ้างนะครับถ้าใครได้ตามประวัติของเธอเนี่ยเคยเป็นลูกจ้างมาก่อนแล้วก็เธอก็ปิ๊งไอเดียก็เลยมาทำในตอนทำนี่แหละครับเธอทำได้ยังไงทำได้ถูกต้องหรือเปล่าหรือเธอใช้นอมินีให้คนมาเป็นนอมินีให้มาแล้วก็ขายแต่ถ้าเกิดว่าทำแบบนี้มันแย่งอาชีพคนไทย แต่ถ้าเกิดว่าเธอทำถูกต้องก็ ให้ลองชี้แจงมาว่าเป็นยังไงเรื่องนั้นยังไม่จบนะครับจนป่านนี้ทุกคนก็ยังสงสัยอยู่พอเกิดประเด็นนี้ขึ้นมาคนก็เลยยังมีการถามถึงเนี่ยแหละครับผมก็เลยงงว่าเอ๊ะทำไมอยู่ๆคลิปนุ้ยอินเตอร์ที่ผมเคยทำอยู่ๆก็มีคนมาสนใจเพิ่มเติมอะไรนู่นนี่แล้วก็ตามนี้พอเป็นดราม่าอะไรต่างๆนานาเนี่ยครับคนก็มองว่าเธอเนี่ยเหมือนดูถูกคนจนทั้งที่เธอก็เคยจนเคยเป็นรากหญ้าเคยโดนดูถูกแล้วก็ปัจจุบันเธอก็ขายหมูจนรวยนะครับหมูแดดเดียวเนี่ยแหละแล้วก็สร้างบ้านใหญ่โตเลย <laughs> อยู่ได้เพราะว่ามาอยู่ที่นี่ก็ ไปเป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่า คนประเทศลาวเนี่ยค่อนข้างลำบากมากนะตอนนี้ดีไม่ดีจะลำบากกว่ากัมพูชาอีกแต่ล่าสุดจากดราม่าตัวนี้เธออาจจะไม่รู้ว่าเธอมีเจตนาหรือเปล่าเพราะว่าเท่าที่ผมดูจริงๆเนี่ยเธอเป็นคนพูดเพราะนะ <laughs> ก็คืออยู่เป็นครับมีพูดเพราะมีอะไรอะไรต่างๆ แต่ไม่รู้ว่าไอ้โพสต์นั้นเป็นโพสต์ที่เธอโมโหใครหรือไม่ หรือเธอโพสต์โดยไม่ได้ตั้งใจ หรือเป็นโพสต์แบบว่าแสดงตัวตนออกมาอันนี้เราก็ไม่ทราบแต่เธอก็ขอโทษเป็นที่เรียบร้อยส่วนใครจะให้อภัยหรือไม่อภัยก็ไม่ทราบเพราะว่าหลังจากนั้นก็มีคนยังเอาทัวร์ไปลงเรื่อยๆนะครับมีคอมเมนต์ประมาณว่าโอ้ยดูน่ากินนะตอนแรกว่าจะซื้อกินแหละแต่ตอนนี้เปลี่ยนใจแล้วอะไรต่างๆนานาครับโอ้โหเรียกว่าโดนกันเน้นๆ นี่ก็เป็น ภาพที่คนแคปมาน่าจะ4วันหรือ5วันแล้วแต่ผมหาโพสต์นั้นไม่เจอแล้วแต่มีคนแคปไว้ว่าอย่าทักมาสมัครคลาสหมูแดดเดียวถ้ายังคิดว่าตัวเองเป็นคนรากหญ้าเป็นคนไม่มีต้นทุนโอ้โห แต่เอาจริงค่าสอนของเธอก็แพงคือเธออาจจะพูดไม่มีอะไรเพราะว่าค่าเรียนมันก็แพงจริงแต่ไม่ควรจะใช้คำว่ารากหญ้านะครับ ก็คือก็บอกว่าถ้าจะให้ดูดีแล้วก็เขียนอย่างระมัดระวังก็เขียนประมาณว่า ถ้าไม่ได้สนใจจะเรียนจริงๆก็ไม่ควรทักมานะคะแค่นั้นเอง แต่ว่าไป เผลอพูดถึงเรื่องของสถานะความยากจนหรือ คนหรือเรื่องของเงินเงินทองทองนี่มันไม่เหมาะอย่างเช่นถ้าจะเกิดจะไปโพสต์ว่าถ้าไม่มีเงินอย่าทักมานะอย่าทักมาเรียนนะก็ไม่ดีนะครับหรือถ้าเป็นรากหญ้าก็อย่าทักมาเรียนนะอันนี้ก็ไม่ดีก็แค่บอกว่าถ้าไม่สนใจก็อย่าทักมานะอย่ามาแกล้งก็ว่ากันไปนะครับก็เรียกว่าพลาดอย่างแรงเลยทีเดียวเหมือนกับว่า โดนผลกรรมหรือเปล่า <laughs> หลังจากที่มา ทำอาชีพคนไทยก็คือขายของที่นี่เลยก็เป็นไปตามนี้แต่ถ้าย้ำนะครับว่าถ้าเธอทำถูกต้องจริงๆเธอก็มีสิทธิ์ขายเพราะว่ากฎหมายก็เปิดกว้างให้ชาวต่างชาติเหมือนกันพวกต่างด้าวหรืออะไรถ้าจะทำเนี่ยก็ต้องมีขออนุญาตประกอบ ก็เรียกว่าประกอบการประกอบธุรกิจประกอบการค้าขายอะไรต่างๆนานาก็ทำได้แต่ถ้าเป็นแค่แรงงานต่างด้าวอันนี้คือแย่งอาชีพคนไทยแล้ว ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ